อ่ะแล้วไม่ถามไม่ได้เรื่องของปมฝาแฝดน้องไม้ปมฝาแฝดครั้งนี้เนี่ยคือเราจะได้เห็นเขาเจอกันไหมคะ
ครับผม
จะเป็นยังไงบ้าง
ท้ายๆเรื่องเดี๋ยวมีเจอกันครับก็คือเดี๋ยวพระสุจะกลับมาช่วยเผ่าเทพเราได้มาสู้กับภูผาครับ
โอ้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องมธุรสโลกันตร์นะครับจะมาพูดถึงคำถามคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามที่มีคนเนี่ยถามเข้ามามากมายเลยนะครับว่าระหว่างเรื่องมธุรสโลกันตร์เนี่ยกับเรื่องดวงใจขบถนะครับพี่น้องฝาแฝดนะครับผมระหว่างภูผากับหมวดพสุนะครับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกันไหมแล้วในเรื่องมธุรสโลกันตร์เนี่ยที่กำลัง on air อยู่ณปัจจุบันนะครับหมวดพสุเนี่ยจะโผล่เข้ามาบ้างไหมนะครับจากคลิปนะครับผมที่ผมเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในต้นคลิปไปแล้วนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะครับของรายการสนามข่าวบันเทิงของทางช่อง7สีนะครับที่พิธีกรนะครับผมเขาถามว่าปมของฝาแฝดนะครับจะเป็นยังไงบ้างจะได้เจอกันไหมนะครับหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะครับผมเขาก็ตอบว่าในท้ายๆเรื่องนะครับหมวดพสุเนี่ยจะมาช่วยเผ่าเทพนะครับผมแล้วก็จะได้มาสู้กับภูผานะครับ เป็นการออกมาเปิดเผยข้อมูลของพระเอกของเราเองเลยนะฮะว่าหมวดพสุเนี่ยท้ายๆเรื่องเนี่ยคือเขาเนี่ยจะมาช่วยหมวดเผ่าเทพนะครับและจะมีการที่จะมาได้สู้กับภูผาด้วยโอ้โหคือท้ายเรื่องเนี่ยภูผาเนี่ยก็ยังต้องสู้อยู่ใช่ไหมคือยังไม่ร่วมมือกับเผ่าเทพอีกเลยใช่ไหมและถึงขั้นที่หมวดพสุเนี่ยจะต้องมาช่วยเผ่าเทพเนี่ยคือเผ่าเทพเนี่ยน่าจะรับมือกับชุมโจรน่ะไม่ไหวนะครับอันนี้คือเป็นการ spoil ไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าท้ายเรื่องอย่างที่เขาบอกนะครับผมอาจจะมีลุ้นนะฮะว่าในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเรื่องมธุรสโลกันตร์เนี่ยเราจะได้เห็นหมวดพสุนะครับผมในเรื่องนี้และในปมครั้งนี้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยได้เห็นโฉมหน้าของภูผาหรือเปล่านะว่าหน้าตาเขาเนี่ยเหมือนกันแค่ไหนคือถึงฉากที่ต้องมาฉากกันแล้วเนี่ยยังไงภูผาเนี่ยก็ต้องเห็นพสุนะครับผมที่เป็นฝาแฝดอาจจะภูผาเนี่ยใส่ผ้าปิดปากอยู่หรือเปล่าเผ่าเทพเนี่ยคือจะไม่เห็นหน้าของภูผาเลยใช่ไหมยันหมวดพสุเนี่ยเข้ามาสู้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าลุ้นมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนเนี่ยไปฟังบทสัมภาษณ์ไมค์ ภัทรเดชนะครับผมอีกครั้งหนึ่งไปฟังกันครับ
ท้ายๆเรื่องเดี๋ยวมีเจอกันครับก็คือเดี๋ยวพระสุจะกลับมาช่วยเผ่าเทพเราได้มาสู้กับภูผาครับ
โอ้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะ อยากจะรู้ว่าสองคนนี้จะเจอกันจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นต้องติดตาม
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยมีลุ้นขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ คลายความสงสัยนะครับผมสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่ถามเข้ามานะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะแค่มาอัปเดตนะครับผมและมาตอบคำถามหลายๆคนที่ถามผมไว้นะครับผมแล้วก็มีคลิปที่ผมทำ Q&A ไปนะฮะผมก็ยังไม่ได้ตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมานะครับถือว่าผมเอาคำตอบมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับเรื่องมธุรสโลกันตร์นะครับผมดำเนินเรื่องมาถึงกลางเรื่องแล้วนะครับอีกประมาณ 6 EP นะครับผมก็จะถึงตอนอวสานแล้วนะและละครที่จะมาต่อก็เป็นละครบู๊เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องตะกรุดโทนนะครับที่ปล่อยตัวอย่างมาจ่อรอเอาไว้แล้วนะครับผมใจจริงแล้วเนี่ยยังไม่อยากให้มธุรสโลกันตร์เนี่ยจบเลยให้มีอีกสักโอ้โหหลายๆซีซั่นเป็นแบบภาคต่อไปก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องมธุรสโลกันตร์นะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนนะครับผมที่ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ